สวัสดีค่ะเพนเองค่ะ และนี่คือช่อง penbot นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการซื้อ API ของ OpenAI แล้วก็ Perplexity นะคะ อันดับแรกก็จะขอพูดถึงตัว OpenAI ก่อนนะคะ ตัว API ของ OpenAI เนี่ยสามารถเข้าถึงได้นะคะ ตอนที่เวลาเพื่อนๆเข้าไปที่ OpenAI หรือว่า ChatGPT นะคะ มันจะมีตัว API Platform อยู่นะคะ ก็พอคลิกเข้าไปที่ตัวนี้นะคะ แล้วก็กดที่ตัว Setting นะคะ ก็จะมีตัว billing อยู่นะคะ อันนี้เพนมีเงินอยู่นะคะที่เติมไว้ก็คือเหลืออยู่ 4.88 เหรียญนะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะซื้อเพิ่มนะคะ ก็กด add to credit balance นะคะ มันก็จะมีตัวหน้าต่าง pop up ขึ้นมานะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะใส่ตัวเลขนะคะ ว่าต้องการซื้อเท่าไหร่นะคะ อาจจะใส่เป็นตั้งแต่ 5 เหรียญนะคะ จนไปถึง 95 เหรียญก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีการให้เราเลือก payment method นะคะ ก็อาจจะผูกกับบัตรเครดิตนะคะ แล้วก็กด continue นะคะ จากนั้นนะคะเวลาที่เพื่อนๆจะสร้างพวก API นะคะ ก็แค่ไปที่เจ้าตัว dashboard นะคะแล้วก็ไปที่ API key แล้วก็กด create new secret key ได้เลยนะคะ พอเรากด create new secret key เสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะมีให้เรานะคะตั้งชื่อนะคะ แล้วก็ กด permission เป็น all นะคะ แล้วก็ create secret key นะคะ ก็จะมีเป็นตัว secret key ขึ้นมานะคะ สามารถ copy แล้วก็เอาไปใช้งานในตัวเครื่องมือที่เพื่อนๆต้องการใช้งานได้เลยนะคะ อย่างบางคนอาจจะเอาไปใส่กับ Azure Service นะคะ บางคนอาจจะไปใส่กับ n8n นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะไปใส่กับพวก make.com นะคะ ก็ใช้ตัว API key ตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็เก็บรักษา key เอาไว้ให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้ถ้าเกิดใครรู้เขาก็จะมาใช้ของเราได้นะคะ ถัดไปนะคะมาดูตัว API ของ Perplexity บ้างนะคะสำหรับตัว Perplexity นะคะ ก็เวลาที่เราล็อกอินเข้ามานะคะ กดที่รูปตัวสัญลักษณ์โปรไฟล์ของเรานะคะ ก็ไปที่ Setting จากนั้นนะคะให้ไปที่ API นะคะ แล้วก็มันจะมีให้เรา create เป็น new API group นะคะ ก็กรอกข้อมูลต่างๆนะคะ อย่างเช่น group name นะคะ description นะคะ แล้วก็ใส่พวกที่อยู่อะไรลงไป แล้วก็กด save นะคะ จากนั้นเขาจะให้เราใส่ข้อมูลบัตรเครดิตนะคะ ก็ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กด done เนาะ จากนั้นนะคะไปที่ API billing ตอนนี้นะคะเพนยังไม่มีเงินอยู่นะคะก็เป็น0เหรียญนะคะ เราสามารถกด buy more credit ได้นะคะ แล้วก็ใส่ตัวเลขเข้าไป แล้วก็กด buy now นะคะ จากนั้นก็เขาจะมี confirm นะคะ อันนี้เพนลองใส่เข้าไปที่ 5 เหรียญนะคะ ก็กด yes นะคะ ก็จะได้เป็นตัว credit balance มานะคะ อันนี้ก็กด refresh สักทีหนึ่งก่อนเนาะมันถึงจะขึ้น แล้วก็จะมีเป็น history ให้ดูนะคะว่าเราซื้อไปเมื่อวันที่เท่าไหร่นะคะ จ่ายเงินไปแล้วหรือยังอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เติมไปเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดจะสร้าง API key นะคะ ก็ไปที่ API key แล้วก็กด create key ได้เลยนะคะ ก็จะมี API key นะคะ ขึ้นมาให้เราก็เก็บรักษาไว้ดีๆ เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะไปใส่ที่ตัว Azure Service นะคะ หรือว่า n8n หรือว่า make.com ก็แล้วแต่เลย พอดีอันที่เพนยกตัวอย่างมาเป็นของ OpenAI แล้วก็ Perplexity เนี่ย เพราะว่าเพนมีไปเรียนของน้องโอปอลนะคะ ที่เขาสอน make.com นะคะ ก็เลยมาแชร์ว่าถ้าเกิดใครอยากจะเรียนของน้องโอปอลแล้วไม่รู้ว่าซื้อเครดิตยังไงนะคะ ก็คือทำวิธีตามนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจากเป็นบอทกันด้วยนะคะ และถ้าใครอยากสนับสนุนช่องของเราก็สามารถกดปุ่ม Thanks ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาและขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ